ใช้เวลานี้ ดูดซับพลังจากหินมาให้หมด ฟู่ น่าเสียดายถ้ามันมีพลังมากกว่านี้อีกสักหน่อยเราก็คงทะลวงถึงขั้นเก้าได้ ช่างเหอะตอนนี้เราต้องไปที่หุบเขาโกลาหลก่อน เพื่อที่จะดูว่ายังมีวัตถุดิบเวทให้หาอยู่หรือเปล่า ออร่าเวทแถวนี้เข้มข้นมาก อีกไม่ไกลก็คงจะถึงหุบเขาโกลาหลแล้ว ช่วยด้วย คุณชาย ข้าคือจางเย่จากตระกูลจาง คุณชายได้โปรดช่วยข้าด้วย อยู่นี่เองเหรอจ๊ะคนสวย คุณชายได้โปรด ไอ้หนูข้าจะให้โอกาสแก ทิ้งสมบัติที่แกมีและตัดแขนข้างหนึ่งของแกซะแล้วข้าจะปล่อยแกไป ปกติแล้วข้าก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นหรอก แต่ในเมื่อแกสั่งให้ข้าตัดแขนของตัวเอง ข้าจะให้โอกาสพวกแกสามลมหายใจ รีบไสหัวไปให้พ้นหน้าข้าซะ ฮ่าฮ่าไอ้หนูนี่ปากดีไม่เบาเลยนี่หว่า เหลือสองลมหายใจ เฮ้ยแกรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร เหลืออีกหนึ่งลมหายใจ แกต่างหากที่จะไม่เหลือลมหายใจไปตายซะ พุ่งเข้ามาหาเองเลยงั้นเหรอ ประหยัดแรงข้าไปอีกเยอะเลยว่ะ ในตอนที่ท้องของแกเป็นรูแล้วดูซิว่าแกยังจะปากดีอยู่ไหม เฮ้อ น้องห้าถึงกับใช้หอกอสรพิษอาวุธวิญญาณขั้นแปดกับเด็กนั่นเลยงั้นเหรอ น้องห้าเจ้าอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ มันมาทรมานก่อน